ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อหวัน ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบสี่กันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ด สี่สี่ สี่หนึ่งห้า ครับเลขล่างก็ออก สี่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อหวันงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อหวัน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ด เจ็ดกับบ่มาแปดกับบ่มาเนาะพี่น้องแต่ว่าเจ็ดสี่ได้อพี่น้อง เจ็ดสี่เข้าตรงๆได้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ กับทั้งใดอีกเนาะพี่น้องเพิ่นเอาเป็นเลขล่างไหม เจ็ดสี่ ครับ เข้าตรงๆเลยเนาะพี่น้อง เอาทั้งในโศกทั้งในมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก ลาวพัฒนาพ่อหวันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ ครับลาวพัฒนาพ่อหวัน บนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด ห้ากับหกนะครับ ครับห้ากับหกเน้นที่ห้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ หก หกศูนย์ หกแปด หกเก้านะครับ เน้นเลยพี่น้องเด้อพอพอเน้นให้ที่ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ สี่ ห้า เก้า สี่ห้าแปดนะครับ เอาสองหางพี่น้องเลขสามตัว ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้ขอให้เข้าขอให้ปังเด้อพอ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อหวัน บนล่างวิ่งโลดห้ากับหกเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับห้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกแปดหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสี่ห้าเก้าสี่ห้าแปดเลขสามตัวพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งก่อนพอพี่น้องพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับลาวพัฒนาวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่ห้า ห้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้า หกศูนย์หกแปดหกเก้า เน้นห้าแปดห้าเก้า เลขสามตัวกับ สี่ห้าเก้าตัวเน้นตัวพี่น้อง สี่ห้าแปด นะครับเนาะพ่อหวันนะพี่น้อง ครับ เน้นตัวนี้ได้พี่น้องเด้อ ครับเลขสามตัวนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม